ว้าว
ไม่ต้องอัดสุดตลอดนะ
ครับ เริ่มกันแล้วนะครับผมเริ่มกันแล้ววันหยุดนะครับผม นี่อารูล่าของ พี่วัดนะครับ ที่จาร์ด <laughs> เริ่มกันแล้วนะครับวันอาทิตย์วันหยุดวันรวมตัวนะครับผม พวกเราก็ social distance นะครับใส่หน้ากากกันทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะครับผม นี่นะครับสนามอบจ.ที่เดิมของพวกเราครับ ท่านใดว่างก็เชิญนะครับผมมาสนุกกันครับ นี่นะครับส่วนทางนี้นะครับเรากำลัง first flight กันนะครับผมเครื่องยนต์นะครับขนาดเท่าไหร่พี่กุ้ง
15
15ครับเครื่อง15ปีกบนนะครับผม เมตร 10ผม
วันนี้ไม่ได้อันนี้ตรงมาพี่ ต้องเร่งก่อน เอาไว้ได้ที่เราทางก่อน
First flight นะครับตัวนี้ run-in มือนะครับ run-in มือเรียบร้อยกี่รอบพี่
ฮะ
<laughs> run-in มือมากี่รอบ
แกะรอบนึง
ประมาณแสนรอบครับ <laughs> หมุนมือนะครับ
โอ้ยนานแล้ว
run ไปเรื่อยๆครับ สายใจเย็นครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมา first flight แบบตีมือนะครับ นี่อยู่ในช่วงเช็คความพร้อมนะครับ โกปักครับ
ใส่
เรียกน้ำมัน
ทำ85เว้ย
ตีมือนิ่มๆครับ <laughs> โอเค
First flight ฮะ
เร่งสุด เอาเลย ไป เออ มีขวาไหมตรงนี้
ขวาตามค่าพี่เพราะว่าปลายปีมัน
เออเบาไหม
เบา
หายแล้ว
ทิมอันไหนวะเนี่ยทิมเร่งอ่ะไม่ใช่ทิม up down ตรงไหนพี่ พี่ทิมดันดาวให้ผมหน่อย
ดาว
ดันดาว
เห็นไหม
โอเค
มีขวาไหม เขาเรียก50
เป็นไม้
สุดมั่งเบามั่งผลตัดกันไป
มัน โอเค
นี่ครับโม 45
นะ นี่ม45
ใช่ครับ
ครับผม โอ้มันก็สู้ลมอย่างเงี้ยเราก็เล่นอย่างเงี้ยนะ
อยู่ที่เราเลี้ยงฮะ
หรือ จ้ะจ้ะ ถ้าตีกา นี่พอมีแบตไหม เออ มันต้องสู้กับลมมากเลยนะ
ครับ
โอ้ต้องกันหน้าดูเลยนะ
นี่ครับ
กันหน้าดู
ผมหงายท้องหงายท้องโลพาสว้าว <laughs> สปอตเตอร์สปอตเตอร์ หงายท้องลงจอดเรายังทำมาแล้วใช่ไหม <laughs> หงายท้องนานไปหน่อยลืมไปว่าล้ออยู่ข้างบน <laughs> สวยงามสวยงาม นี่ ครับผม บรรยากาศริมถนนนะครับ ท่านใดว่างเข้ามาได้นะครับสนามอบจ.ปทุมธานีครับผม สนุกสนานกันชาว RC ครับ นี่ครับนี่ครับน้ำมันครับ น้ำมันจี๊ดน้ำมันจี๊ดครับลำจี๊ดลำจี๊ด ลำนี้ดัดแปลงนะครับปกติเป็นถังวีนะครับลำของช่างรุดครับ นี่โลพัส งดงาม สวยงามมากครับ